วันนี้วันที่ 25 มิถุนายน 2558 ทำผ้าอาบน้ำฝน เป็นขั้นตอนของการ ต้มผ้า เสร็จแล้วก็เอาไปล้าง ด้วยน้ำเปล่า แล้วก็ไปตาก อันนี้คือผ้าที่เรา โอ๊ย ผ้าที่เราหมักไว้ 8 คืน จากวันนั้นแล้วก็เราก็เอามา ต้มนี่แหละ ใช้น้ำก็คือใช้ดินนี่แหละ น้ำดินในโอ่งมาใส่ แล้วก็ต้ม ผ้าใส่เลย แล้วก็เอาเขาจะมาล้างในน้ำนี่ น้ำเปล่า 2-3 น้ำนี่แหละ แล้วก็ไปตากนู่นบนศาลานู่นไกลๆนู่น เดี๋ยวคอยดูตอนทำเสร็จแล้ว อันนี้ก็ หลายคนโยมไม่ออกก็ออกมาช่วยกัน ขาดไม่ได้ก็ไม่น้อย หอมแห้ง แรงน้อย สมชื่อ ยายดอน ยายดอนหรือยายดอนไม่รู้ แล้วก็ไอ้บอมขาดไม่ได้ มันมาทุกงาน แม่ที แม่ต้อย ยายเลิน พ่อใหญ่หาน แม่บักจ๊อก อันนั้นโยมอะไรก็ไม่รู้ ชื่อจำชื่อไม่ได้ รู้แต่ว่า <laughs> มาจำศีลบ่อย นี่คือเดี๋ยวใกล้เสร็จแล้ว คอยดูแล้วกันเนาะ สาธุ สาธุ 69 ผืนเด้อ